ถ้ากำลังออกนอกบ้านแต่บังเอิญเจอจิกเจอจิกจกทัก จิ้งจกทัก เราจะไปหรือจะอยู่บ้านแนะนำหน่อยครับด้วยความกรุณามึงจะไปไหนเราจะไปทำงาน ถ้าจิ้งจกมึงทักแล้วมึงเชื่อจิ้งจกมึงก็นอนอยู่บ้านไม่ต้องไปทำงาน ให้จิ้งจกเลี้ยง แล้วมึงก็สั่งมาด้วยมึงทักกูใช่ไหมมึงออกไปหาเงินให้กูเดี๋ยวกูนอนอยู่บ้านรอมึงเอาเงินมาให้กูมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยมาอาศัยอยู่กูอยู่นานแล้วเสือกทักกูอีก อ่ามึงก็สั่งมันถ้ามันไปหาเงินแทนมึงได้ จริงๆเรื่องเนี้ยกูไม่ควรแนะนำมึงมึงควรแนะนำตัวมึงเองได้มึงจบมาอะไรมาเนี่ยมึงโตมายังไงเนี่ยมึงจะเชื่อจิ้งจกจิ้งจกร้องทักมึงจะไปทำงาน พอเวลาร้องทักปุ๊บเนี่ยกูนอนอยู่บ้านดีกว่ากูไม่ไปแล้วมึงโตมายังไงเนี่ย มึงไม่ควรมาให้กูตัดสินใจให้อะนะว่าควรจะออกไปหรือควรจะอยู่บ้านมึงควรจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองว่ามึงควรจะต้องไปทำงานเพราะถ้ามึงไม่ทำงานจิ้งจกเลี้ยงมึงไม่ได้จิ้งจกเลี้ยงมึงยังไงอะ มันมีเงินเดือนให้มึงเหรอ มันชดเชยเงินเดือนให้มึงในวันนั้นได้เหรอมันจ่ายค่าโอทีค่าแรงให้มึงในวันนั้นได้เหรอ เออถ้ามันจ่ายไม่ได้มึงก็ออกไปทำงานไม่ใช่มานั่งฟังจิ้งจก มาเชื่อหาอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน มาอาศัยบ้านมึงอยู่แท้ๆมึงเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟกระแพงบ้านมึงมามาเกาะอยู่อาศัยมาอาศัยกินแมลงวันบ้านมึงมาอาศัยกินแมลงปีกแข็งบ้านมึง เออแต่มึงกลับไปเชื่อจิ้งจก ทั้งๆที่มันยังหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้หาเงินหาทองยังพึ่งพาอาศัยมึง นี่กูตัดสินใจให้แล้วนะคิดเอา แล้วกูตัดสินใจไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านซะเลยนะกูบอกให้นะ เวลากูแนะนำกูไม่เหมือนคนอื่นนะ เออ ฟังแล้วเอาให้เข้ากระบาล เออจะได้เลิกมีความเห็นผิดกันสักทีจะซื้อรถต้องดูฤกษ์ก่อนไหมครับดูเงินในกระเป๋ามึงไม่ต้องไปดูหรอกฤกษ์อ่ะ เงินในกระเป๋ามีไหมค่างวดเท่าไหร่จะผ่อนเท่าไหร่ต่อเดือนเหลือเงินค่าใช้จ่ายไหมเงินเดือนพอไหมจะสามารถผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยไปได้ตลอดหรือเปล่าค่าใช้จ่ายมึงมีกี่อย่าง ดูเงินในบัญชีดูเงินในกระเป๋าดูฐานะการเงินของมึงจะซื้อรถไม่ต้องดูฤกษ์ดูเงิน ใครสอนมึงดูรถต้องดูฤกษ์ มึงไม่ต้องไปฟังมันฟังกูนี่ดูรถต้องดูเงิน จะออกรถวันไหนวันที่มึงมีเงิน จะออกรถเวลาไหนเวลาที่เงินมึงพร้อมนั่นแหละออกรถได้เลย เงินมางานเดินมึงจำไว้ คนจะปล่อยรถให้มึงได้มึงมีตังค์ไม่ต้องมีเวลาก็ปล่อยได้เวลาไหนถ้ามึงมีตังค์จ่ายเขาเขาก็ให้เวลามึงได้ แต่ถ้ามึงไม่มีตังค์เนี่ยมึงจะมีเวลาดีแค่ไหนมึงก็ออกรถไม่ได้ก็มึงไม่มีตังค์ซื้อมึงจะออกยังไงอะ สรุปต้องดูไหมฤกษ์ไม่ต้องดูนะเออฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์ดูแค่นั้นแหละนั่นแหละฤกษ์ดีที่สุดแล้วคือฤกษ์ดูดวง แฟนถามว่าศาสนากับเขาเรื่องอะไรตอบยังไงดีคะมึงจะเลือกทำไม มึงจะไปมีผัวเป็นพระเหรอ อะ มึงไปเอาผัวมาเป็นพระมึงมึงไปเอาพระมาเป็นผัวมึงเหรอผัวมึงถึงให้เลือกระหว่างศาสนากับกับผัวมึงเนี่ยจะเอาอะไร มันเกี่ยวอะไรกัน ศาสนาเป็นเรื่องของการปฏิบัติการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ไปเอาพระมาทำผัวมึงจะเลือกทำไมไม่ต้องเลือก มึงเลือกอะไรอะกูงงมากเลยเลือกทำไมไม่เห็นต้องเลือกอะไรเลย มึงจะปฏิบัติมึงก็ปฏิบัติไปสิมึงก็ใช้คุณธรรมจริยธรรมฐานะของความเป็นสามีภรรยาต่อกันในทิศทั้งหก พระเจ้าตรัสไว้ในฐานะหน้าที่ของความเป็นสามีภรรยาต่อกันมึงก็เอาคำสอนพระเจ้าไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน อะไรของมึงเนี่ยมึงทำไมต้องเลือกศาสนากับผัวเลือกทำไม กูไม่เข้าใจทำไมต้องเลือก มันเป็นการกระทำในชีวิตมันเป็นสัจจะความจริง ศาสนาคือความจริงศาสนาพุทธคือสัจจะความจริงการใช้ชีวิตจริงๆ คือการเกิดการแก่การเจ็บการตายการสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้มีความสุข มึงจะเลือกทำไม เออตลก เป็นประจำเดือน คนเฒ่าสมัยก่อนบอกว่าห้ามรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้จะตายจริงไหมคะ โอ้ย ก็ปล่อยให้ต้นไม้ตายไปแค่นั้นแหละประจำเดือนกี่วันล่ะแล้วถ้าหน้าแล้งล่ะมึงเป็นประจำเดือนประจำเดือนเขาเป็นกันกี่วันวะ เจ็ดวันเหรอ หรือสิบวันหรือกี่วันมึงว่าเจ็ดวันต้นไม้รอได้ไหมล่ะ อ่าถ้ามึงรอได้ก็ปล่อยไปกูว่าไม่ต้องรอเป็นประจำเดือนหรอกถ้ามึงไม่รดน้ำเจ็ดวันน่ะยังไงก็ต้นไม้ก็ตายไม่ต้องรอเป็นประจำเดือนก็ได้ สามวันอ่ะ แล้วก่อนหน้านี้สามวันถ้ามึงไม่ได้รดน้ำต้นไม้อ่ะ อ่าแสดงว่าผ่านไปกี่วันแล้วเหี่ยวตายตายเถอะกูว่า ไม่ต้องปลูกหรอกกูว่าง่ายสุดไม่ต้องปลูกต้นไม้ มึงเป็นประจำเดือนไปเถอะ ถ้ามึงจะเชื่อเรื่องพวกนี้นะมึงเป็นประจำเดือนไปเลยในบ้านมึงไม่ต้องปลูกน้ำไม่ต้องปลูกต้นไม้เทคอนกรีตรอบบ้านเลย จบ เวลามึงเป็นประจำเดือนมึงไม่ต้องมานั่งกังวลไงถ้ามึงจะเชื่อโบราณนะ เออว่ารดน้ำต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้ตายนะมึงเทคอนกรีตรอบบ้านเลยไม่ต้องปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งก็ไม่ต้องปลูกหญ้าไม่ขึ้นด้วยสบายใจ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เดือนไหนจะเป็นมันจะเป็น อะไรวะประจำเดือนแล้วเป็นประจำเดือนกูจะรดน้ำก็รดไม่ได้ต้องรดล่วงหน้าต้องรดให้ชุ่มไว้ก่อนไหมโอ้ยไม่ต้องกังวลหรอกกูว่าไม่ต้องปลูก คือถ้าชีวิตมึงจะกังวลอะไรนะมึงไม่ต้องปลูกอะไร มึงไม่ทำอะไรเลยเหมือนคนกังวลอ่ะบ้านอย่างนั้นประตูหน้าต่างเป็นอย่างนี้มึงกังวลไงวิธีการไงไม่ต้องมี คือมึงกังวลเรื่องไหนมึงไม่ต้องมีเรื่องนั้นจบเลย ถ้ามึงมีมึงไม่ต้องกังวล อยากมีใช่ไหมมึงไม่ต้องกังวล ถ้าอยากกังวลไม่ต้องมี มึงจะไปกังวลทำไมกับเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อ มึงอยากรู้มึงก็รดน้ำต้นไม้ดูสิมันจะตายไหม แหมมึงเป็นเป็นเมนนี่ทำตัวเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเลยเนาะ พอเวลามีประจำเดือนปุ๊บมึงรดน้ำต้นไม้ปุ๊บนี่คือฟ้าผ่าลงต้นไม้ตายห่า คือทำตัวเป็นเทพเจ้านะเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยสามารถชี้เป็นชี้ตายต้นไม้ได้เลยว่างั้นเถอะมึงเป็นเมนนะมึงไม่ใช่ผู้วิเศษกูบอกก่อน มึงเป็นเมน เข้าใจไหมเออมึงไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่มึงจะสามารถทำให้ต้นไม้ตายได้ มึงเป็นเมนจ้าเออ มีสติ สินแสบอกว่า ต้นไม้ต้องอยู่หลังบ้าน เพราะอยู่หน้าบ้านมันจะบังทรัพย์ ต้นไม้ไม่บังทรัพย์หรอกต้นไม้บังแดด มึงบอกสินแสกลับไปเรียนหนังสือใหม่นะต้นไม้ไม่ได้บังทรัพย์ ต้นไม้บังแดด ให้เขากลับไปเรียนหนังสือมาใหม่ กูว่าเขาน่าจะเรียนหนังสือมาผิดแหละ ไม่รู้จบโรงเรียนอะไรมาต้นไม้บังทรัพย์กูไม่เคยเจอเกิดมากูไม่เคยเจอต้นไม้บังทรัพย์ได้กูเคยเจอต้นไม้บังแดด ฝากบอกสินแสด้วยนะกลับไปเรียนหนังสือใหม่ ถ้าจะเป็นสินแสแล้วจะโง่ขนาดนี้เลิกเป็นเถอะ แยกไม่ได้ระหว่างต้นไม้บังทรัพย์กับต้นไม้บังแดด